ที่บ้านสามสี่ไร่ก็ได้หลายกว่าเจ้าเนาะ ก็นับถุงปุ๋ยแล้ว
ซ้ายอย่างเดียว
เป็นไร่เรื่องกันสามสี่ไร่เข้าดีเนาะ ที่ว่าอย่างนั้นนะมาจิบถุงปุ๋ยเนาะ
โอ้ห้าสิบตุงปุ๋ยหมด
ถุงน้ำตาลน่ะ
โอ้
ถุงง่ายไหนถุงน้ำตาลน่ะ
โอ้ไม่ยี่หรอกไอ้ด้วยไอ้ด้วยตุงตันนะ
ประมาณห้าสิบถุงน้ำตาลนั่นแหละ ใส่ปุ๋ยก็ห้าสิบชอบกันนะ
โอ้
โอ้เก่งหัวเลยตัว โอ้ยาวจริง ที่บ้านเขาบ่น่ากระดอกันถุงปุ๋ยนะ เขาไปตั้งเป็นตันกว่ารถเรา
เออ ปะนั่นก็ว่าได้หลายเตี่ยปะนั่นก็ว่าเจ้าของได้หลาย
คุ้มค่าดอกมันเฮ็ดปานนั้นล่ะ
บ่คุ้มหรอกบ่คุ้มหรอก
หลายก็จ้างได้นะ
โอ้ยห้าสิบถุงปุ๋ยมาเลย
ห้าสิบถุงปุ๋ย นะได้ไรได้ถุงปุ๋ย
ฮะห้าตันกับใครเตี่ย
ได้ไรได้ถุงปุ๋ย
โอ้ย
เขาเปียกแย่
โอ้โห
ข้าวสาร ข้าวสารใครได้ห้าสิบถุงปุ๋ยเห็นบ่
โอ้เมียนเลยเนาะ
ข้าวสาร
โอ
นี่เขาเปีย้กดิ
โอ้ยโอ้ย
จังว่าเราไม่เห็นเนาะ ขาดทุนก็แล้วว่าปุ๋ย
ขาดทุนแล้ว
น้อยปุ๋ยแพงนี่ลองเบิ้งแล้วน่ะ
โอ้
ลองเบิ้งแล้วว่ามีคนเฮ็ดนาให้สุรินทร์นะ
บ่มีดอก
เฮ็ดจะมุ่งงามๆ <laughs> ลิงงาม
เฮ็ดบ่ไหวดอก
เออ
เฮ็ดบ่ไหว
มันติดทางรถโอ้ยเช่ารถ
อืม
ขี่รถไปขี่เกตนั่น เจ้าขี่เกตโอ้ต่อเพียงถึงคอเนี่ย
โอ้แม่นแล้ว
กับปลูกหอมน้อยหอมกระเทียมคนละ สองสามไร่พอ
กระเทียมหอมเนาะเขาเฮ็ดอ่ะอืม
เออเขาปลูกกันนั่นน่ะ ติดกับแดนเขมรพอดีใช่ไหม
แม่น
ไป ห่างจากบ้านไปห้ากิโลเมตรพอเข้าไปไม่ได้เขาแย้มรถน้ำตันไว้
อืม
กับระเบิด เอารถน้ำตันไว้ไม่ให้คนเข้าไปในป่าเนี่ยมีแต่ระเบิดทั้งนั้นแหละ
แม่น
ทั้งทหารไทยทั้งทหารป่าทั้งเขมรละฟังด้วยกันนะ
อืม
เขมรเรามาอยู่ก่อนนะ แล้วอยู่จุลินศรีสะเกษนะ สู้คนไทยไม่ได้
สู้บ่ได้แล้ว
อย่างโอ้คือประวัติได้อยู่แล้วมา แถวบึงกาฬแถวหนองคายนี่มีแต่คนลาวเนี่ยตีหมดเนาะก็จะ
อืม ของลาวหมดแหละ
คนไทยไปตีคืนเนาะ ที่ไหนจะบุไปตีคืนนะอะไรไปลาวนี่ไป
อยู่เดี๋ยวดิ
เออ
โอ
พี่ทอ้งเขาชัยภูมิพี่คนลาวเนี่ย
อืม มันจะมันอยากได้ไปยังเหรอ
เออ
มันมาออกไก่แท้
ยังโคราชคุณหญิงย่าโมก็เป็นคนไทยเนี่ยคนลาวเนี่ย
คนลาวเตะโอ้นี่สิ
เออ ฟังประวัติไหม
มันจะลาวหมดตัวน่ะ
แต่ว่ามันเออประหลัดได้ผัวประหลัดทีนี้ประหลัดเป็นคนไทยทีนี้
เออ
เออได้ผัวประหลัดเป็นอ่านประวัติมา
ตู้ ตู้แหล่เนี่ยก็ลาวแล้วน่ะ
เออ
ตู้แหล่ ลาว
ของชัยภูมิโคราชเนี่ยยุดเอาบทเนาะ
อืม
คนลาวไหมเพื่อนแข็ง
แม่นแล้ว
พวกไหนจังเนาะ นี่ผู้ใดเนาะมาตีอยู่เขาเจ้าเจ้ากินตีอยู่จากยาพุ่นอยู่นั่นน่ะตอนนี้มันมีอยู่นะนายแลนี่ก็บ่แม่นนั่นนั่นที่เป็นคนตั้งอย่างที่เด้คนตั้งบ้านที่เด้
อืม
นายแลเป็นคนลาวเด้นายแลบ่เป็นคนไทยเด้
คนลาวคนลาว คนลาวแต่เลย
อย่างว่าแลนะ
เออคนลาว
เออใจภูมิเนี่ยคนลาวอ่านประวัติมาเจ้าได้ทานประวัติมาเลยนะต้องไปฟังวิทยุหรอก
ลาวละภาคไกลน่ะลาวอีกคนนึงอ่ะภาคไกลนี่ก็ลาวน่ะลาวเบิดอยู่นี่ก็ลาวเบิดแต่นั่งนี่ก็ลาวน่ะลาวแท้ๆแล้วน่ะ
คนนั้น แม่นคนลาวเวียงจันทน์ไหมบ่แม่นลาวอีสานเขาเด้
จังว่าลูกหลานลาวอยู่น่ะ
ลาว ลาวมันจะเวียงจันทน์ก็รถเปิดคันนี้บุกตุ้ยดิ
ลูกหลานลาว อืม
ตุ๊ดตุ้ยดิ
งั้น
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมันจะเจอเลย
เด้
เจออันตุ๊ดเอิ้นตุ๊ดแม่ตุ้ยเว้ยนกตุ้ยยังว่าใส่กระโปรงบ่นะเด็กน้อยใส่กระโปรงแหละเป็นลูกสาวช่างปี้บ่
เห็นอยู่โอ้จอยคักจอยแน่โร
จักรยานก็แล้วเว้ย
เนาะหนวด
ปันนิโกเว้ยลำปึกผู้บ่าวใส่กี่บ่าวฝรั่งละ
หนวดโอ้ บ่มาเอาเลยแล้วน่ะ
แต่ฝรั่งเนี่ยเจ้ายากแค่ห้องไก่กับฝรั่งนำมึงละฝรั่งมาดำโอ้โหโอ้ละ
โอ้ตายโอ้ตายว่าติ
เราก็ฝรั่งนำได้ของมึงละนายแต่งตัวแก้เขานายเป็นผู้ชายคนนี้นายเอานมไม่ได้ใส่วะโอ้มาพอคนไว้เนาะ
<laughs>
ข้าผู้เดียวมันก็เป็นให้ก็ได้เนาะ